ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งค่ะ แดดแรงมาก แดดแรงแต่หกโมงเช้าเลย อ่า อากาศตอนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ยี่สิบ องศา ตอนตื่นเช้ามาตอนประมาณเจ็ดโมงอยู่ที่ สิบหก องศา แต่แดดสวยมาก เดี๋ยววันนี้จะไปฟานซิปันกันค่ะ แต่กัดกัดนี่ยังไม่แน่ใจว่าจะไปหรือเปล่า เพราะดูเหมือนไม่มีอะไร ไม่งั้นเมื่อกี้ลองชิมไข่แล้วมันก็ออกหวานๆ เราต้องกินคู่กับกาแฟดีกว่าเนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ซันพลาซ่านะคะ อ่า จะไปซื้อตั๋วขึ้นเขาฟานซิปันกันวันนี้ เช็คอากาศมาแล้วเรียบร้อย ท้องฟ้าแจ่มใส พี่ๆคนไทยน้องๆเพื่อนๆเขาแนะนำให้ถือเสื้อไปสักตัวเพราะข้างบนมันหนาว แต่ข้างล่างนะปัจจุบันก็เย็นๆ แต่ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวอะค่ะ เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ Ticket Office อยู่ชั้นหนึ่ง ช้อปปิ้งชั้นสอง Restaurant ชั้นสาม แต่เราไปซื้อตั๋วเดี๋ยวเราไปชั้นหนึ่งก่อน เอ้ย ที่นี่ชั้นหนึ่งนี่ เออ แล้วเราจะขึ้นไปชั้นสองทำไม อ๋อ นี่คือตรงซื้อตั๋ว เมื่อกี้ซื้อตั๋วไปเอาให้สุด เพราะคนแก่ไม่เดิน โทษคนแก่ตลอดเลย คนละเก้าแสนกว่า เก้าแสนแปด เหมือนรวย รวยมากอะวันเนี้ย ใช้เงินเป็นล้านอะ The Sapa Station พี่นกไปก่อนเลยจะถ่าย เอาไปดิ Hi สวยมากเลยคุณผู้ชมสวยมาก พี่นกพี่นกน่าจะเอา เฟซบุ๊กพี่นกไลฟ์ แบบไลฟ์ real time เลยอ่ะ เนี่ยตอนเนี้ย ฉัน ฉันฉันน่าอยากไอ้นั่นมากเลยอ่ะ อู้ sorry
Picture.
yeah video video ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ Finally we reach and then we need to walk again. เดี๋ยวเราต้องออกแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นกระเช้ากันนะคะ โอ้ <laughs> ก่อนไปขึ้นกระเช้าเราขอแวะไปถ่ายรูปก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยขึ้นเนาะ สวยจังเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนขึ้นกระเช้าเราแวะมาดูดอกไม้นิดนึงสวยจังเลย ไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไรเหมือนดอกลำโพงแต่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน โอเค ฝั่งนี้จะเป็น ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบทั้งนั้นเลย อุ้ยหอมจัง โอ้กุหลาบหอมจัง อืมกุหลาบหอมมาก สวยจังเลย โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโชว์ภาพวาด ต่างๆนานา อันนี้ เดี๋ยวเราจะต้อง นั่งกระเช้านะคะ ออกมาแล้ว My God
Oye, sacar las fotos.
Después vamos a cruzar esa montaña, señora. Mira, vamos allá arriba.
ค่อนข้างสูงมาก My God สวยมาก
No me falta mucho por moverse
อุ๊ยสวยมากเลยเธอ
Sí.
Unforgettable
Es que vamos a este lugar de Sapa, el pobrecito.
Sí, ah, es una pasada.
Que al subir allá, más para allá, va, va a seguir otra cosa.
Ah, va para arriba.
Sí. tres mil metros sobre la
Álvaro, saluda.
Hola.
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 Juan, saluda.
Hola.
Hola. Jorge.
Hola.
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 Clara. Pepe.
Tía, ¿qué tal?
Bueno, Álvaro, ponte. Mientras espero.
Esa mola esa.
Yo veo algo aquí, pero no.
Mira el árbol, mira hacia el árbol, que hay dos como hilos. ¿Los ves?
No, yo los he visto aquí abajo.
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
Ahí a la derecha. Hay un cable que está atravesando el árbol.
Sí, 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 lo veo.
เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถรางกันนะคะ โห อากาศเย็นเลยล่ะ ฉันว่า Train to the Top ต้องขึ้นไปอีกนิดนึงชัวร์เลย ฉันว่าต้องขึ้นไปอีกหน่อยนึง
Một hai ba rồi.
โอ้ ตัวเท่าระฆังเลย เดินขึ้นไหวไหม <laughs> ไม่มีคำตอบ ธรรมดานะ โอ้ดีนะวันนี้อากาศแจ่มใส เกมเนะเปียงชีเอ้ย น่าจะแปลว่า รับน้ำรับ สินค้ารับอะไรสักอย่างไหมคะ เองวิทเบียงชีเอ้ย น่าจะถึงอ่า ที่จะขึ้นรถไฟไปที่ยอดแล้วนะคะ เราน่าจะได้รอรถไฟตรงนี้ ไป เดี๋ยวไปต่อแถว ขึ้นไปบนยอดกันดีกว่า เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปต่ออีกนะคะ ลงมาจากรถรางแล้วตอนนี้ มี coffee เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปนะคะ ตรงนั้น ขอขึ้นไป top of the mountain please ได้ follow me นะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ top of the mountain แล้วนะคะ สามจุดหนึ่งสี่สาม เมตร โอเค sorry เอ๊ะ Hello อันนี้มีธงไทยให้ด้วย Thailand Thailand <laughs> Here Thailand right
ถ่ายเป็นวิดีโอเหรอ
ถ่ายไว้แล้วเรียบร้อย พี่กดแล้วใช่ไหม
กดไปแล้วค่ะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นางขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว Hello
Em được chỗ chụp.
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเจ้าแม่กวนอิมนะคะ อยู่ตรงนู้น แล้วก็เดี๋ยวไปที่พระใหญ่ นี่เราอยู่ที่ยอดเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีน มาถึงแล้วนะคะ พิชิต ยอดเขาแล้วโดยรถรางค่ะ ไม่ได้เดินขึ้นมา ภูมิใจ เดี๋ยวเราจะเดินลงนิดนึงค่ะ แต่ว่าเราต้องจับราวเนาะ เพราะทางมันชัน จับตัวเองก็ได้มั้งจับราว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น แต่ทางชันเลย มาถึงแล้วค่ะ อาจจะให้ดูว่าเราเดินลงมากันยังไง ถ้าเกิดใครจะเดินลงมานะคะ เมื่อกี้ เพื่อนถอดใจเลย โอเค นี่คือข้างใน สวัสดีค่ะ ข้างในเย็นมาก เหมือนวัดไทย สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันต่อ โอ้ สวัสดีค่ะ เข้าไปดูไหม เดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ใส่ ที่รัดเกล้า เหมือนหงอคงเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เจดีย์ เจดีย์กี่ชั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชั้น สวยจัง อันนี้เป็นรอบๆนะคะ ตรงเจ้าแม่กวนอิม นี่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน นะคะ เขาเป็นเทพเจ้า น่าจะเป็นองค์เทพ ไฮ อุ้ย สวัสดีค่ะ not hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดี ไฮ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราดูองค์เจ้าแม่อยู่ไกลๆแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะได้เดิน ตรงนี้ไปที่พระพุทธรูปใหญ่เลย สวัสดีค่ะ เจ้าแม่กวนอิม ระหว่างทางเราเพิ่งสังเกตค่ะ เพิ่งสังเกตจริงๆ ไม่ได้มองซ้ายมองขวาเลยเลย สวัสดีค่ะ ระหว่างทางไป พระพุทธรูปใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้เรามาถึงองค์พระพุทธรูปแล้วนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดีกว่า เสียงหอบ เสียงกระเทยหอบ โอ้องค์สวยมากเลยอ่ะ ยิ่งดูใกล้ๆยิ่งสวย สวยมาก อ่า สวยมาก
Để chinh phục ngát ngàn Đông Dương tại độ cao ba nghìn bốn trăm bốn mươi ba mét so với mặt nước biển. Trên đường lên đỉnh Phan Xi Păng sẽ có gió lớn, nhiệt độ giảm và không khí loãng. Quý khách lưu ý mặc thêm đồ ấm, đi chậm, nghỉ ngơi ngắm cảnh.
แบตเราก็จะหมดเลย <laughs> จะถึง น่าจะไม่ได้ถึงกัดกัดมั้งเนี่ยแบตอะ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้ยยังไม่เที่ยงเลย แบตเราจะหมดแล้วอะ เดี๋ยวขอ save แบตนิดนึงนะคะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Đâu lối nào?
อ๋อเมื่อกี้ไง ที่เป็นระฆังไง อ๋อเรามาถึงตรงนี้แล้ว ดีใจจังเลย Finally ถึงแล้วถึงตรงนี้แล้ว ถึงจุดที่เราขึ้นมาเมื่อกี้แล้ว โอ้โอ้เหนื่อยจังเลย เราเจอร้านที่เราจะกินแล้วนะคะ ชื่อร้านอ่า Family Restaurant ค่ะ จะเป็น Hot Pot นะคะ เดี๋ยวเรามากินร้านนี้กัน โอเค เข้าไปเลยพี่นกเข้าไปเลย อันนี้จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนโสมอะ อันนี้เป็น local apple wine ก็น่าจะเป็นคล้ายๆแบบดองไวน์บ้านเราหรอมั้ง This is for drink, right? It's alcohol drink. This one for drink. <laughs> Little bit อ่ะ Which one okay อ่ะ Which one? This one อ่ะ Local apple wine.
Would I not drunk or drunk?
อ่า no no
A little bit apple wine is wine.
เขาบอกว่า อ่า อยากให้ลองเป็น อ่า local apple wine local apple wine. I'm afraid I, I will drunk. <laughs> ไม่กล้าลอง เราบอกเราไม่กล้าลอง อาหารเรามาแล้วนะคะ ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ อันนี้ประมาณสี่แสนห้าเนาะ พี่นกสี่แสนห้าเนาะ ตามราคา อันนี้จะเป็นปลาแซลมอน ก็ไม่ได้ใหญ่นะ
ไม่ใช่คนละสี่แสนห้านะ
ฮะ
ไม่ใช่คนละสี่แสนห้า
มา มันไม่ได้เป็นบัฟเฟ่ต์นี่
แกบอกว่าพอ
มันไม่ได้เป็นบัฟเฟ่ต์อืม อันนี้จะเป็นเต้าหู้ เป็นเห็ด เป็นข้าวโพด คล้ายๆชาบูบ้านเราอะค่ะ แต่แต่ขอบอกว่าผัก Vietnam คือเลิศมากจริงๆ ขอบอกว่าผัก Vietnam คือเลิศจริงๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้ ยกให้เป็น the best ของที่นี่เลยคือเบียร์ฮานอยค่ะ <laughs> เบียร์ฮานอยนี่ the best จริงๆ อันนี้ใส่เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะจุ่มกินก็ได้แล้วแต่ มันมี มันมีทัพพีเป็นยังแบบไหนอะป้านก อุ้ยน้ำซุปก็โอเคอยู่ แต่เนาะ นี่คือน้ำจิ้มของเขา ถ้าเกิดเขาบอกว่าอยากกินเผ็ด ก็คือตัวนี้ ปอเปี๊ยะทอดที่น้องเขาแนะนำมานะคะ เป็นน้ำจิ้ม อ่า ให้พูดมาก อ่า เดี๋ยวเราจะลองชิมดู
อุ้ยร้อนร้อนนะเธอ อันเนี้ยเอาลงไว้ข้างล่าง มันร้อน
อืมอร่อยพี่นก
ความร้อนมันขึ้นถึงนี้แล้ว
พี่นก อร่อยอร่อยมาก จริงไม่ได้พูดเล่น พอแล้วมั้งสองชิ้น มาจุ่มแล้วจ้า ลวกพอสะดุ้งก็พอมั้ง <laughs>
อ่ะ โอเคไหม
อืมโอเค
ดูสิ
โอเคได้อยู่
จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยแล้วใส่พริกอะเธอ
ขอชิมก่อนเนาะ
มันมีเส้นด้วยนะ
อืม อุ๊ยปลาเขาอร่อยมากพี่นก อืมปลาเขาอร่อยมาก